สุภาษิตสอนใจ อัปปมัตโต ปมัตเตสุ สุตเตสุพหุชา คโรติอาทิ คนมีปัญญา เมื่อคนทั้งหลายประมาทอยู่ เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เมื่อคนทั้งหลายหลับอยู่ เป็นผู้ตื่นอยู่เป็นส่วนมาก ย่อมละบุคคลผู้ประมาทแล้ว เหมือนม้าฝีเท้าดี วิ่งทิ้งม้าฝีเท้าไม่ดี ไม่มีกำลังไป ฉะนั้น ชีวิตคนต้องทนดิ้นรนสู้ ด้วยหมายอยู่เป็นสุขทุกคนหวัง ต่างเสาะหา ต่างแสวง แรงตึงตัง ถ้าชีพยังไม่สิ้น ต้องดิ้นรน คนเรานั้นย่อมต้องมีภาระมีหน้าที่รับผิดชอบทั้งต่อตนเอง ทั้งต่อวงตระกูลของตนเอง ทั้งต่อสังคมและประเทศชาติของตนเอง ในฐานะของพลเมืองที่ดี แล้วยังต้องเพียรพยายามนำพาชีวิตของตนเองไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้จงได้ ในหลักพระพุทธศาสนา หลักธรรมที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ เปรียบเหมือนดุจดังล้อรถ นำรถไปสู่เป้าหมาย หรือไปสู่จุดหมายปลายทาง เรียกว่าจักรธรรม มีอยู่สี่ประการด้วยกันคือ หนึ่ง ปฏิรูปเทสวาสะ คืออยู่ในถิ่นฐานที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม สอง สัปปุริสูปสังเสวะ คือการคบหาสมาคมกับคนดี มีความรู้ มีความสามารถ สาม อัตตสัมมาปณิธิ คือตั้งตนไว้ชอบ ตั้งความมุ่งหมายไว้เพื่อนำตนไปให้ถูกทางแห่งศีลธรรม แห่งคุณงามความดี สี่ ปุพเพกตปุญญตา คือความเป็นผู้เคยทำความดีไว้ก่อนแล้ว หมายถึงเป็นผู้เคยสร้างสมบุญกุศลคุณงามความดีไว้ในปางก่อนมาแล้ว ทั้งปัจจุบันชาติและอดีตชาติที่ผ่านมา การอดทน การภาคเพียรพยายาม การบากบั่นสู้ นำพาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จได้ จะฝ่าฟันมุ่งมั่นบากบั่นสู้ ให้โลกรู้ทำเต็มที่ไม่มีถอย วันพรุ่งนี้มาไม่ถึงจึงแค่คอย เมื่อวานถอยย้อนคืนใหม่ไม่ได้เลย วันเวลาจึงมีแต่แค่วันนี้ ทำเต็มที่ทำเข้าไปไม่มัวเฉย ทำเต็มที่สุดหัวใจไม่ถอยเลย ไม่เฉยเมยท้อชีวิตคิดตรอมตรม